ใช้ชีวิตง่ายขึ้นต้องที่นี่เลย โครงการรัชชาโกวงแหวนปิ่นเกล้า บ้านเดี่ยวที่ให้พื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยสอง ตารางเมตร ตัวบ้านกว้างออกแบบฟังก์ชันมาได้ครบ มาพร้อมกับห้องอเนกประสงค์ด้านหน้า สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนอนด้านล่างได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับสายชอบทำอาหาร ทางโครงการได้แบ่งโซนห้องครัวออกเป็นสัดส่วน ตรงนี้ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มด้วยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำทางโครงการเลือกใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard ทั้งหมดเลยนะคะ ตามมาดูชั้นบนกันเลยนะคะ โถงบันไดนะคะจะมีหน้าต่างบานยาว และโถงชั้นบนที่มีขนาดกว้าง เรามาเริ่มจากห้อง master กันก่อนเลยนะคะ ห้อง master มีขนาดกว้างมาก สามารถแบ่งโซน walk-in closet ได้ มีระเบียงส่วนตัว และห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องนอนสอง สามารถวางเตียง และ built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มาพร้อมกับห้องน้ำนะคะ แบ่งโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และห้องที่สาม ถ้าไม่ทำเป็นห้องนอนก็สามารถทำเป็นห้องทำงานได้แบบสบายๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ โถงชั้นบนยังมีห้องน้ำส่วนรวมไว้ให้ใช้อีกด้วยค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันเลยค่ะ